วันนี้นะคะเซลล์รุ่งก็จะพามาดูรถแต่งหล่อๆอีกคันหนึ่งนะคะ ตัวนี้จะเป็น Space Cab เครื่อง สามพัน ตอนนี้ลูกค้ามารับรถแล้วนะคะ ก็ขอเวลารีวิวสักครู่หนึ่งละกันเนาะรุ่นนี้นะคะ ตัวกระจังหน้าเนี่ยก็คือเปลี่ยนเป็นตัวหน้า Mu-X หล่อๆแบบนี้เลย ตัวนี้จะแปลงเป็นตัวหน้า Mu-X ตัว อาร์ เอส นี่เลยสัญลักษณ์ อาร์ เอส เหมือน Mu-X เลย แล้วก็ตัวเขี้ยวตรงเนี้ย จะเป็นสีเงินนะคะ ปกติ อาร์ เอส จะเป็นสีดำ แต่ว่าลูกค้าเลือกสีเงินตัดกันกับสีรถให้มันให้มันดูกลมกลืนกันเนาะ ไฟหน้าไฟตัดหมอกมาเรียบร้อยเลย อุปกรณ์ตัวหน้ารถตัวเนี้ยขอบอกเลยว่าเป็นของแท้จากโรงงานเลยนะคะ แล้วก็รุ่นที่ลุงรีวิวเนี่ยจะเป็นรุ่น Space Cab เครื่องยนต์ สามพัน ซีซี แล้วก็ลูกค้าเนี่ยเอาไปบรรทุกอยู่ที่ประมาณ สองถึงสาม ตันด้วยกัน แล้วก็รถตัวนี้นะคะจะมาในราคาอยู่ที่ เจ็ดแสน บาทนะคะ เป็นราคาสีบรอนซ์เงินเลย แต่ถ้าลูกค้าดูเป็นสีขาวราคาก็จะถูกลงอีก เจ็ดพัน บาทนะคะ มีทั้งหมด สีขาว มีสีบรอนซ์เงินแบบคันนี้มีสีเทาแลมโบนะคะ ตัวนี้มาดูช่วงล่างด้านหน้ากันนิดนึงค่ะ ตัวนี้ลูกค้าใส่แม็กเป็น ที อี ศูนย์ศูนย์ห้า ค่ะ แล้วก็ยางก็จะเป็นยางขอบ คัน อ่า ขอบ สิบแปด นะ แล้วก็ขนาด สองสามห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบแปด โหลดด้านหน้ามาเรียบร้อยนะคะ เรามาดูตัว ช่วงล่างบรรทุกด้านหลังกันนิดนึง ตัวนี้ข้างหลังก็จะเป็นตัวแม็กบรรทุกของเลนโซ่นะ สีเงินตัดกับตัวรถเช่นเดียวกัน ส่วนดุมส่วนน็อตเนี่ยเราก็เลือกสีเอาได้เลยนะคะ ว่าชอบสีอะไร ส่วนยางก็จะใส่เป็นยางบรรทุกขนาด สองสองห้าทับเจ็ดห้า อาร์ สิบห้า นะคะ เป็นของมิชลินตัวนี้ ในส่วนของช่วงล่างนะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะไปใส่ตัว เสริมอุปกรณ์อีกทีนึง นะคะ เพราะว่ารุ่นนี้ก็คือไฟแนนซ์ก็จะจัดได้จำนวนวงเงินจำกัดนะคะ โอเค เดี๋ยวลุงจะพาไปดูภายในรถกัน รุ่นนี้เป็นแคปเปิดได้ นี่เปิดเข้ามาก็ภายในรุ่นนี้จะเป็น เบาะผ้า สีดำ แบบนี้เลย กว้างมากนะคะ นี่ อันนี้ก็จะเป็นตัวเบาะแคปด้านใน นั่งนอนได้สบายบรรทุกของได้ด้วยนะคะ มาดูข้างในกัน ตัว กุญแจรถรุ่นนี้ก็จะเป็นกุญแจรีโมทมาอยู่แล้วนะคะ ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทมาเลย กระจกไฟฟ้า นะคะ แต่ว่าตัวนี้คือเพิ่งติด ฟิล์มก็งดเลื่อนก่อน เจ็ด วันเนาะ แล้วก็มีปุ่มปรับระดับเครื่องเสียงที่พวงมาลัย ตรงนี้สามารถรับสาย วางสายโทรศัพท์ได้เลย ส่วนหน้าจอก็จะมาในขนาด แปด นิ้ว มีกล้องหลังให้ด้วย แล้วก็เชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้เลย ส่วนแอร์ก็จะเป็นแอร์แบบปรับหมุน สาม ปุ่ม มีที่ ช่องต่อ ตัวนี้เป็นที่ชาร์จแบตให้ ตัวนี้นะคะ แล้วก็จะมีตัวยกเลิกถุงลมนิรภัยให้ด้วย รุ่นนี้จะเป็นเกียร์ธรรมดามาให้อยู่ที่ หก สปีดนะคะ พร้อม overdrive อีก สอง ตำแหน่งเนาะ บรรทุก สบายๆได้เลย จริงๆบรรทุกได้ถึง ห้า ตันเลยนะคะ แต่ก็ต้องไปใส่ช่วงล่างเพิ่มเอา แล้วก็นี่ ตัดขอบกระบะ เรียบร้อยค่ะ เพิ่มความหล่อให้กับรถ เนียนมาก สำหรับลูกค้าท่านใดนะคะ ที่สนใจรถแต่งแบบนี้ หรือแต่งตามที่ลูกค้าอยากจะ ตกแต่งเพิ่มเติมไม่ว่าจะเป็นหน้า Mu-X หรือว่าเป็นฝากระโปรง หรือจะเป็นคอกแหนบเพลาลอยนะคะ หรือเป็นรถเดิมตัวนี้เซลล์รุ่งมีให้ทุกรุ่นเลยนะคะ ออกได้ทุกๆอาชีพนะคะ ทักเข้ามาคุยกันกับเซลล์รุ่งปรึกษาก่อนได้เลยนะคะ เดี๋ยวคลิปนี้ลุงก็จะขอลาไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวลูกค้าจะรับรถแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ